ดูดิ
เฮ้ยมันน่ากลัวตัว เอานะ
เอาเลย
กลัวป่ะเฮ้ย น้ำกัญชาของเราเขาบอกว่ามี3รสชาติ อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยอร่อย <laughs> อ้าวหัวเราะ <laughs> สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Snow Story Channel ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หาดบางแสน และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะขี่สกูตเตอร์ไปที่หาดวอนนภานะคะ ไปเดิน street food นะคะ เป้าหมายของเราที่ street food ก็คือร้าน กุ้งเต้น แล้วก็น่าจะมีอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยค่ะทุกคนไปกันเลย ถึงแล้ว street food หาดวอนนภานะคะทุกคน เดี๋ยวไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง เป็น street food เล็กๆอ่ะ แต่เหมือน แบบอาหารแบบน่ากินมากอ่ะ เนาะไป นี่ได้แล้วหนึ่งอย่าง กุ้งเต้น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  <laughs> เต้นโชว์หน้าร้านเลย เอาเฮ้ยกุ้งเต้นร้านดังใน TikTok อ่ะ เราตามมาจาก TikTok นะเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปลองชิมกัน มีช้อนปะ
<laughs> นี่เขามีช้อนให้
ไป
เดี๋ยวไป
ชิมกันดีกว่า
กุ้งเต้นกันทุกคนไป มันจะเด้งติดหน้าเราไหมอ่ะ กุ้งเต้นกินแล้วเราจะเต้นเลยนะ
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงตรงเด่น
อร่อยมาก แซ่บมากเลยทุกคน เปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ด
ลองหน่อยไม่ไหวแล้ว
ปอลอนี่คือการกินกุ้งเต้นครั้งแรกของเรา หน้าตาเหมือนคนกินใช่ไหมล่ะ
กู้เต้กู้เต้ อร่อย
มันเปรี้ยวนำไม่ได้เผ็ดนะใช่ไหม เนาะ
หอมข้าวคั่ว
ซื้อน้ำมะพร้าวดีไหม <laughs> เผ็ด เริ่มเผ็ดใช่ไหมได้
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร แมงไต่หู <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะสั่งมะพร้าวเผานมสดนะคะทุกคน เอามะพร้าวเผาปั่นใส่กาค่ะ อ๋อ
จะมีแต่เป็นแก้วแบบนี้เพราะกะลามันได้น้อยแล้วก็
ค่ะมะพร้าวเผาปั่นนมสดค่ะเป็นแก้ว
ปกติ
ค่ะหวานปกติเงี้ยวกะลาไม่มีแต่กินเป็นแก้วได้ มาเบลมาเบล
หวานมันหอม
หอม
มะพร้าวเผาอ่ะมันจะหอม
ใช่ เป็นมะพร้าวเผา ยังหอมติดปากเลยขนาดหมดแล้วอะ อร่อย
โหและเนื้อเนียนมาก
ใช่
เขาปั่นเนื้อเนียนมาก
นี่ร้านที่2ของสตรีทฟู้ดก็อร่อย ร้านแรกก็อร่อย ร้านที่2ก็อร่อย ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านที่3กัน
แซลมอนเผา แซลมอนเผา หนึ่งไม้ แซลมอนย่างดิไม่ใช่แซลมอนเผา
เอา2ไม้ค่ะ นี่คือหอมมากท้องแซลมอนย่างร้านแซลมอนย่างฮะ
มันเป็นเนื้อแซลมอน
อ๋อเนื้อแซลมอนย่างไม่ใช่ท้องเนาะ
ใช่
เฮ้ยใหญ่มาก
ใช่
เนื้อมันนะ
ใช่ลองกินดูดิ ทรมานคนตัดมากเลยตอนนี้
คือแบบ อร่อยมากอ่ะ
โอ้หนังกรอบ
ใช่อร่อย อร่อยยันก้าง <laughs>
ไม้ละ35 4ไม้100
ไม้ละ30
เออไม้30 4ไม้100ฮะ4ไม้100หายไปเยอะนะเนี่ย
หา ก็ตกไม้ละ25 บาทหายไป20
ไปกินอื่นต่อ
ไปลุยร้านอื่นต่อ ข้าเจ้าจะกินแกงหอย ยำหอยขม
ใช่เราอยากกินหอยขม
ข้าเจ้าจะกินยำหอยขมเจ้า
<laughs> ดูหน้า
มันเป็นสมุนไพรอ่ะ
ไก่ย่างอร่อยดีอ่ะ ทำไมไก่มันเผ็ดจังเลยอ่ะ
กิน เฮ้ยอร่อย
มันกรึบๆดีเนาะ กรึบๆอีกแล้วกรึบๆทุกอย่างทุกอัน
ที่นี่มีทีเด็ดกว่านั้น
คือ
ปลาหมึกซาชิมิ
เดี๋ยวต้องไปลองว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่า
ไม่กล้ากินเนี่ย
ใช่เราก็ไม่กล้ากินนะบอกเลยออกตัวไว้ก่อนเลย
แต่ก็อยากลอง คนเยอะมากดูดิ
เนี่ยร้าน ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราจะพาไป เดี๋ยวรอคนเบาบางก่อน
ตลาดอะไรนะ
ตลาดวอนนภาร์คเป็น street food เล็กๆอ่ะ แต่ว่ามีแต่ของน่ากินน่ะ แล้วก็แบบบรรยากาศดีอ่ะตรงข้างหน้าก็เป็นชายหาด หาดวอนนภาหาดบางแสนอะไรอย่างงี้ ทุกคน่
นี
ครั้งแรกกับหมึก
เมนู
ปลาหมึก โวยวายโอ้ยมันไม่โวยวายแล้วอ่ะตัว หมึกซาชิมิ หมึกโวยวาย
นี่ไงเนี่ยมันยังโวยวายอยู่เลย
ไหน
เนี่ยมันยังขยับขยับอยู่เลย เป็นไงสโนว์เอ็มกล้าไหม ฮะ
ไม่กล้าให้สโนว์เฟรมเลยมา
<laughs> ดูดิ
เฮ้ยมันน่ากลัวตัว ไม่ต้องกินแล้วปะ
เฮ้ยซื้อมาแล้ว
เคี้ยวให้ละเอียดนะ
ก็กรึบดีอะ
เคี้ยวให้ละเอียด
แต่มันมีความเหนียว
กรึบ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 
มันกรึบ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 ใช่แล้วก็ เวลาเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วอ่ะมันจะเหนียวขึ้นความกรึบมันจะหายไป ลองไหม
มันจะดิ้นในปากไหม
ไม่ดิ้นนะ
นี่ลองนะคะ
กล่อมจนลองกินครับนี่ ปลาหมึกชาชิมิ เคี้ยวให้ละเอียดนะ
มันจะดิ้นในปากไหม
<laughs> ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ไม่ต้องมาหลอกเราแล้วถ้ามันติดลิ้นเราอะ
ไม่ดิ้น ก็เคี้ยวไง เคี้ยวไปเลย
เอานะ
เอาเลย
กลัวป่ะเฮ้ย
เน้นที่ไอ้ตุ่มนั่นน่ะ ให้มันละเอียดไอ้ตุ่มนั่นน่ะอันตรายเป็นไง ความคาวไม่มีแต่มีความเหนียว
เหนียวนะแต่ว่า น้ำจิ้มเด็ดคืออร่อยนะ แต่ว่ากินแค่อันเดียวนี้พอแล้ว เหนียว โอเค มันไม่คาว แล้วก็คือเราอ่ะกลัวแค่ตอนที่มันดิ้นๆนั่นแหละ มันไม่คาวแล้วก็มันน้ำจิ้มอ่ะมันอร่อยมันก็เลยอร่อยไซส์เล็กนะ
คืออะไร
แห่เฟรนช์ฟรายราดชีส เฮ้ น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้ชีสเยอะมากอ่ะ นี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นไฟชีสนะคะทุกคน เป็น street food เล็กๆนะ wanna park แต่ว่ามีแต่ของน่ากิน นี่เราจะกินแบบแทบทุกร้านแล้วอะทุกคน กินเมื่อกี้กินของคาวไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็จะปิดด้วยของหวาน
ชีสเยิ้มๆชีสเค็มปะ พูดดิ พูดดิ
กินอยู่อย่าให้พูด อร่อย ชีสไม่ได้เค็มมาก
เราสั่งอะไรนะวิงแซบ
วิงแซ่บ แล้วก็ราดชีส39 บาท ถูกนะเนี่ย
ดูหน้าตา
นึกถึงคนที่ชอบกินจุกจิกไหม คือเหมือนเราอะเวลาเราจะได้กินอะไรแล้วเราจะมีความสุขมากอะถ้าเราได้กินอะ เรานึกว่าผู้ชายไม่ชอบไงเนี่ย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
ทุกคนวันนี้คือแบบว่ากินจนตัวแตกมาก อร่อยแทบทุกร้านอะไรที่ไม่เคยกินนะ เราก็มากินที่นี่แหละเนี่ย Snow Frame เป็นเหตุสังเกตได้ จะกลับอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนแบบมีอาการยังไงนะ ปวดหัว เราก็นึกว่าเป็นอะไรที่แท้คือไม่ได้กินกาแฟมาทั้งวัน เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านเขาแซวกินจะนอนกี่โมงคะเนี่ยนักกินกาแฟ3 ทุ่ม
สโนอิมสั่งอะไร
สั่งเป็นคืออันนี้เพิ่งเคยลองเหมือนกัน เป็นลิโคมาเล เขาบอกว่าเป็นเหมือนกัญชาสามรสแต่เราอะไม่รู้หรอกว่าเป็นรสอะไรบ้างมันจะมี3สีอะแล้วก็อยากลองกัญชาด้วย เขาบอกว่ากินแล้วมันผ่อนคลาย เหมือนกล้ามเนื้อที่ตึงๆอะมันจะคลายอะมันผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยกินแล้วรู้สึกดีหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะอยากลองมาแล้วน้ำลิโคมาเล น้ำกัญชาของเราเขาบอกว่ามี3รสชาติ ชั้นล่างอ่ะจะเป็นบูเอ้ยไม่ใช่
มิ้น
มิ้นท์โซดา มะนาวโซดา แล้วก็สตรอเบอรี่โซดาจะมี3รสชาติ แล้วก็เมื่อกี้เขาแนะนำให้ทานทีละชั้น ทานชั้นล่างก่อน อย่าเพิ่งคนกัน อย่าเพิ่งคนให้เข้ากัน ลองชิมชั้นล่าง เป็นเหมือน blue mint อ่ะเป็นมิ้นท์ชั้นล่างจะเย็นเย็น สดชื่นมากอ่ะ ชิมชั้นที่2นี่จะเป็นมะนาวโซดา สดชื่นมาก หวานเปรี้ยวอ่ะชั้นที่3คือสตรอเบอรี่ ก็คือเป็นน้ำมะนาว น้ำมิ้นท์ น้ำสตรอเบอรี่อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ารสกัญชาเป็นยังไง คือมันสดชื่นอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคน อร่อย อร่อย <laughs> อ้าวหัวเราะ <laughs> แฮ่ทุกคน ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว วันนี้เที่ยวทั้งวันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พวกเราจะลงคลิปทุกๆ วันศุกร์ตอน 5 โมงเย็น มาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ